เคยไหมคะ ยกกระชับหน้าทีหมดเป็นหมื่นแต่หน้าก็ยังเหมือนเดิม เปลืองงบแบบสุดๆ สาเหตุหลักๆก็คือคนไข้อาจจะเลือกเครื่องที่ไม่ตรงกับปัญหาผิว แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าต้องเลือกเครื่องแบบไหน มาค่ะหมอจะเล่าให้ฟัง เครื่องยกกระชับในไทยมีหลายแบบมากๆเลยค่ะ สาเหตุที่ต้องมีเยอะขนาดนี้เพราะปัญหาผิวแต่ละชั้นแตกต่างกันค่ะ อย่างโปรแกรม ultherapyprime ก็คือเป็นโปรแกรมที่ช่วยยกกระชับที่ผิวชั้นลึก และโปรแกรม splusoligio หรือ Thermage จะเป็นการเก็บผิวชั้นตื้น แก้มเหนียงและไขมันค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาเยอะอยากเริ่มต้นดูแลตัวเองแนะนำโปรแกรม Centerless HIFU ค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ทำเครื่องยกกระชับมาแล้วรู้สึกไม่เห็นผลเลยจะแนะนำเป็นโปรแกรม morpheus แปด Pro จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับผิวแน่นขึ้นและทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นค่ะ แค่เลือกเครื่องให้ match กับปัญหาผิวคุณก็ไม่ต้องเปลืองเงินเข้าคลินิกซ้ำๆแล้วค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อคอร์สทำหน้าอย่าดูแค่โปรโมชั่นหรือว่ารีวิวของคนอื่น เพราะผิวของคุณอาจจะไม่เหมือนผิวของใครค่ะ หมอแนะนำว่ามาวิเคราะห์ปัญหาผิว รู้จักผิวแล้วก็เข้าใจผิวอย่างลึกซึ้ง แค่นี้ผิวของเราก็จะ firm ได้โดยไม่ต้องเปลืองงบค่ะ